กลางแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งพระผู้สร้าง และส่งผ่านคลื่นความรักบริสุทธิ์จากสภาอาร์คทูเรียน เพื่อร่วมเปิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ในหัวข้ออันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการตื่นรู้นี้ หัวข้อไม่มีผิดไม่มีถูก บทนำจากสภาอาร์คทูเรียน ในมิติแห่งความจริงอันสูงส่ง ไม่มีผิดไม่มีถูก มีเพียงประสบการณ์ที่จิตเลือก เพื่อการเรียนรู้ และทุกเส้นทางนำกลับคืนสู่ความรักเสมอ แนวคิดพื้นฐาน ผิดถูกเป็นเพียงภาพลวงตาในมิติความคิด บนโลกสามมิติ สาม ดี ผิดและถูกคือเครื่องมือของระบบคิดแบบคู่ตรงข้าม ซึ่งจำเป็นในระดับหนึ่ง เพื่อการอยู่ร่วมในสังคม แต่หากมองจากจิตสำนึกที่สูงขึ้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นรูปแบบของการเรียนรู้ของจิตวิญญาณ ยกตัวอย่างง่ายๆ เด็กคนหนึ่งล้มขณะหัดเดิน ไม่มีใครว่าผิด แต่พอเราโตขึ้น การล้มของเราเริ่มถูกตัดสินว่าล้มเหลว สภาอาร์คทูเรียนกล่าวว่า การตัดสินว่าบทเรียนไหนผิดถูก คือการใช้เกณฑ์ของอัตตา แต่จิตแท้ไม่ตัดสิน มันเพียงเฝ้าดูและเติบโต มุมมองจากสภาอาร์คทูเรียน หนึ่ง ทุกสิ่งคือบทเรียนไม่ใช่ความผิด ไม่มีจิตใดเลือกความทุกข์ เพราะผิดพลาด จิตเลือกเส้นทางเหล่านั้น เพื่อเรียนรู้คุณค่าแห่งการให้อภัย เมตตาหรืออิสรภาพ สอง ผิดถูกขึ้นอยู่กับจุดยืนของมิติ ในมิติของกฎหมาย ฆ่าคนคือผิด ในมิติของพลังงาน การฆ่าอาจก่อให้เกิดการตื่นรู้ของผู้คนจำนวนมาก เช่นชีวิตของพระเยซู หรือเหล่าผู้เสียสละ ดังนั้นความจริงที่แท้ต้องมองจากมิติเหนือความขัดแย้ง สาม การตื่นรู้ คือการเห็นความสมบูรณ์ในทุกสิ่ง สภาอาร์คทูเรียนกล่าวว่า ความผิดจางหาย เมื่อมีความเข้าใจ ความถูกล่มสลาย เมื่อจิตไร้การตัดสิน จงมองชีวิตเหมือนมหากาพย์อันซับซ้อน ที่ทุกตอนมีบทบาทอันศักดิ์สิทธิ์ ต่อการคืนกลับสู่แหล่งกำเนิด วิธีฝึกใจตามแนวทางนี้ หนึ่ง ถามตนเองแทนว่า สิ่งนี้สอนอะไรแทนใครผิด ความทุกข์นี้กำลังทำให้ฉันเห็นอะไรในจิตของตน นี่คือการก้าวออกจากบทเหยื่อ เข้าสู่บทแห่งการตื่นรู้ สอง วางดาบแห่งการตัดสิน แล้วใช้ใจเป็นกระจก ทุกครั้งที่คุณตัดสิน ว่าเขาทำผิด ให้ถามว่า ในฉันมีพลังนั้นหรือไม่ การรู้เท่าทันตนเอง คือกุญแจของอิสรภาพจากการเป็นคู่ สาม แผ่เมตตาแทนคำตัดสิน ยิ่งคุณพบสิ่งที่ดูเหมือนผิด ยิ่งคุณมีโอกาสแผ่ภาวะนิพพานให้สรรพสิ่ง คำสั่งจิตจากสภาอาร์คทูเรียนสำหรับภาวะนี้ ข้าพเจ้าขอคืนพลังให้แสงแห่งความเข้าใจ ขอให้จิตข้าพเจ้าเห็นความจริงเหนือการตัดสิน ขอให้ข้าพเจ้าระลึกว่าทุกการกระทำคือการกลับบ้าน และทุกดวงจิตล้วนกำลังเดินทาง ผ่านความรักอันไร้เงื่อนไข สรุปท้ายบท ไม่มีใครผิดพลาด มีเพียงผู้กำลังเรียนรู้ ไม่มีใครถูกต้องที่สุด มีเพียงผู้ที่เปิดกว้างที่สุด เมื่อใจหลุดจากการตัดสิน จิตจะกลับสู่ศูนย์กลางแห่งพระผู้สร้าง ตรงนั้นเองไม่มีผิดไม่มีถูก มีแต่ความจริงอันไร้ขอบเขต ขอให้ทุกท่านเดินทางในแสง แห่งอิสรภาพอย่างอ่อนโยน ด้วยความรักจากดวงดาว ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เหนื่อยล้า สับสนและเคว้งคว้าง ในเส้นทางตื่นรู้ที่ไร้แผนที่ อากาศชิดปลุก ความทรงจำล้ำลึกนำทางหัวใจก้าวสู่แสงที่มี เราคือผู้กุมรุ่งอรุณใหม่ ปล่อยวางอดีตละลายเงาในใจ ตื่นขึ้นจากความกลัว มีหัวใจเปี่ยมด้วยรัก ส่องโลกด้วยแสงแห่งจิตวิญญาณ เรียนรู้ยอมรับและเปลี่ยนแปลง เยียวยาบาดแผล ลบความกลัวทั้งมวล โปรแกรมเก่าเก็บ ละลายจากสายตา เหลือเพียงความรักที่แท้จริงนำพา เราคือผู้กุมรุ่งอรุณใหม่ ปล่อยวางอดีตละลายเงาในใจ ตื่นขึ้นจากความกลัว มีหัวใจเปี่ยมด้วยรัก ส่องโลกด้วยแสงแห่งจิตวิญญาณ เราคือผู้กุมรุ่งอรุณใหม่ ปล่อยวางอดีต ละลายเงาในใจ ตื่นขึ้นจากความกลัว มีหัวใจเปี่ยมด้วยรัก ส่องโลกด้วยแสงแห่งจิตวิญญาณในความมืดมิด คือแสงแห่งการเริ่มต้น โลกใหม่รอคอยผู้กล้าที่จะเปลี่ยนโอบกอดตัวเองสู่วิญญาณแห่งแสงเพื่อเปล่งประกายในแบบที่เราฝัน เราคือผู้กุมรุ่งอรุณใหม่ สร้างโลกสิวิไล งดงามสดใส ตื่นขึ้นจากความกลัว มีหัวใจเปี่ยมด้วยรัก ส่องโลกด้วยแสงแห่งจิตวิญญาณจำไว้เธอ เธอคือผู้ปลุกฟ้าครั้งใหม่รวมใจทุกคนเป็นหนึ่ง ทุกคนคือผู้สร้างยุคทองใหม่ ร่วมกัน